อยู่ข้างเธอได้ไหม และพร้อมวุ่นวายปนกับความใส่ใจ yeah ก็มันไม่รู้ทำไม กับเธอใจมันหวั่นไหวแค่อยากจะคิดช่วงเวลานี้เรื่อยไป คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อน คำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอ เป็นได้แค่เป็นได้แต่เป็นได้แต่อยู่ข้างอยู่คอย take care ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป ได้แค่ฝันว่าจะรักกัน น่ารักไหมไม่รู้แต่เราให้รักอยู่นะรู้ไหมดูแลแบบไม่พักระวังแค่รักไม่ใช่คลับไฟ ไม่ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only man ได้ข้างข้างเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
ว้าวพี่เติ้ล
ว้า ว
น่ารักไม่ไหวแล้วสวัสดี
สวัสดีฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น่ารักมากๆเลยนะคะและนี่ก็คือน้องหมีเนยของเราขอเสียงกรี๊ดดังๆเลย
นี
ว้าว
่
น้องอ้าวหนูอ้าวยังไงดีคะยังไงดีคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยังไงดีฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพี่เลี้ยงแป๊บเดียวนะคะ
ได้เลยครับ
อ่า
นี่ อุ้ยอยู่ฝั่งนี้ น่ารักมาก บอกเลย
เอาจริงๆเพิ่งได้ค่อยแบบใกล้ชิดเลยวันนี้เลยพี่เติ้ลปกติเราก็จะแบบเห็นน้องไกลๆเนาะวันนี้ดีใจมากๆเลย
เว ครับ
เพราะว่าน้องหมีเนยของเราถือว่าได้มาเป็นคนเปิดโชว์อย่างเป็นทางการของ Feed Award ของเราด้วย
ใช่ ครับ บอกเลยนะครับว่าเวทีของเราครับเต็มไปด้วยความสดใสเลยนะฮะ
ใช่